วิธีแก้อาการคอมเปิดไม่ติดหรือเปิดติดไม่ขึ้นภาพด้วยงบศูนย์บาททำเองได้ง่ายๆที่บ้านมาดูกันครับ แนะนำกดเซฟคลิปนี้ไว้ดูเลยนะครับเผื่ออนาคตคอมของทุกคนเป็นจะได้แก้ปัญหากันได้ เมื่อคอมเราใช้งานไปสักพักบางทีอาจจะมีฝุ่นติดที่หน้าสัมผัสแรมนะครับหรือว่าคราบสิ่งสกปรกติดที่หน้าสัมผัสแรมทำให้การส่งข้อมูลการอ่านการเขียนของข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีปัญหานะครับแต่นี่ครับผมไปหายางลบมาผมเชื่อว่า บ้านของทุกคนเนี่ยน่าจะมีนะครับ ก็เอามาถูๆตรงนี้นะ นี่ก็เอามาขัด ถูๆถูๆแบบนี้ครับ แล้วก็เป่าทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่กลับเข้าไปในสล็อตแรม นี่นะครับแรมก็จะอยู่ตรงนี้นะถอดออกมาง่ายๆแบบนี้ กดนะครับ กดแล้วก็ดึงออกมา เวลาใส่ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ กดเข้าไป มันลงล็อกแบบนี้อ่ะ ลองไปใช้กันดูนะครับ ใครเคยใช้วิธีที่แอดบอกไปก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ